สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนวันนี้เรามาดูสวนทุเรียนปางบเจออยู่เสืองสางโคราชครับนี่เป็นเป็นหางแย่ครับหางแย่เริ่มเริ่มจะไหม้แล้วครับอันนี้ผมก็วันนี้ก็ฉีดอาหารทางอาหารให้หางแย่ครับอืมช่วงนี้ผมก็รดน้ําวันเป็นสองวันครั้งละสิบนาทีครับนี่ติดก่อนรุนเรกครับอืม วันนี้เมื่อกี้ผมก็เพิ่งฉีดเสร็จครับฉีดอาหารแล้วทีนี้ก็เราจะฉีดอีกทางหนึ่งเวลาเป็นหางแย่ไหมช่วงหางแย่ไหมเราก็จะขึ้นน้ําครับขึ้นน้าช่วงนี้เป็นช่วงระวังครับในเขียวครับเขียวโอเคครับเขียวพอหางแย่ไหมเราก็ขึ้นน้ําประมาณผมจะเพิ่มน้ําจากสิบนาทีจะเป็นสิบห้านาทีครับสิบห้านาทีวัดวันเป็นสองวันเหมือนเดิมครับแล้วเราจะฉีดชุดผลิตลูกครับ ผิกลูกครับแต่อย่าลืมครับเติมแคลเซียมบลอนทุกรอบครับฉีดทุกครั้งผมจะใส่แคลเซียมบลอนครับพกฉีดอาหารเสริมอาหารบุรุงแล้วต้องเพิ่มอาหารเพราะทางดินเรายังไม่ใสครับตัวน,นี้เราก็เพิ่มอาหารทางทางใบกับทางดอกครับเนี่ย เอาดอกยากแล้วเอาลูกอีกก็ยากอีกครับพี่ต้องต้องทุนมาเยอะต้องขยันดูเลยครับอันนี้ผมจะฉีดเจ็ดวันครั้งหนึ่งเดี๋ยววันที่ประมาณที่ห้าหางแย่ก็จะไหม้แล้วก็จะฉีดอาหารอีกครับ มันก็เริ่มเริ่มไม่แล้วเนี่ยเริ่มไม่นิดหนึ่งเริ่มเริ่มครับประมาณสี่ห้าวันก็ไม่หมดนี้ยไม่เกินเจ็ดวันครับนี่อายุหกปีครับทุเรียนหกปีปลูกปีหกศูนย์ซิงหาหกศูนย์ครับเดี๋ยวเจ็ดก็หกปีนิดนิดครับยังหกปีครับปีที่แล้วก็เอาลูกครับก็ติดยู่สองลูกครับเอาปีแรก ดูพี่น้องังเงียผมปลายนยพวกว่าไม่น่าเอาไว้หรอก เมื่อกี้ผมฉีดพวกอาหารพวกแคลเซียมบอรอนพวกปุ๋ยพวก,กอแอมิโนโซาลดา์พราะช่วงนี้เรายังไม่ให้อาหารทางดินเราก็พยายามให้อาหารทางทางดอกครับฉีดใส่พวกกิ่งครับพอหางแย่ไหมเราจะนับอีกประมาณ120วันครับ ผมก็ไยเดอนพฤสภาครับจะได้กินลกูกไปดูจะติดเท่าไหร่ครับแล้วก็ต้นนี้เราผมกาวไว้วาะไวสักสิบยี่สิบลูกครับไปดูมันจะได้เปล่าดูตอนนี้ครับตันนี้ปีแล้วมีสี่ลูกครับติดลูกปีี่แล้ว ปีแล้วฝึกปีลูกครับก็โอเคครับที่เราจะแต่งหาังแย่อะไรมันชี้ออกนี่เราก็ต้องเอาออกครับทุนี้มานล่วงกันแล้วปกติครับมันเยอะครับปล่อยมันล่วงอย่าไปซีเรียสก,กับมันครับมันไม่มีจิดลูกเยอะน,นะครับพี่น้อง ถ้าน้ำมากครับมันจะจะร่วงครับทางแย่ครับอันนี้ก็น้ำพอดีครับเราดูเราเคาะดูมันจะไม่ร่วงครับเนี่ย้องนี่เนี่อันนี้ก็น้ำพอดีครับ,เ,รนรบนนเนี่ยน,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 น้ำมากมันช,ชี้มานี่ ครับพยายามดูน้ำเป็นหลักครับอากาศช่วงนี้อากาศมันความชื้นจงสายมาบ่ายสองก็ความชื้นจะต่ำครับแล้วต้องเพิ่มน้ำช่วากผมจะให้น้ำคนเดียวครับบ่ายสอง อันนี้ผมปลูกทดลองครับปลูกระดับไม,ไม่ไม่แน่นอนแปดคูณแปดแปดคูณเก้าแปดคูณเจ็ดครับไม่ไม่รู้แต่ก่อนเราไม่ตั้งใจปลูกลองปลูกดูครับพอปลูกแล้วมันติดเราก็ปีที่แล้วผมปล่อยธรรมชาติครับธรรมชาติก็ได้หกเจ็ดสิบลูกอยู่ครับตัวละสองลูกสามลูกครับมันก็ร่วง you ja. have ปีนี้ทุเรียนครับมันจะยากนิดหนึ่งครับทุเรียนปีนี้มันอากาศมันมันสวิงไปสวิงมาครับอันนี้เป็นเกสรตัวเมียรครับตัวนี้ต่อไปเป็นหางแย่ครับนี่ผ่แมวไปแล้วออดีกว่า ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาให้เพี่องดูการดูแลทุเรียนและช่วงหางแยะครับการให้น้ำครับผมก็ให้วันเว้นสองวันครั้งละสิบนาทีครับ ก็สังเกตด้วยครับพืดินนี้มันดินออกดินเหนียวเหนียวน้าจะแห้งช้าครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋างบพนทําสวนด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้านครับสวัสดีครับมีสุขีสุขคัง